ในสังคมกรีกโบราณนั้นเปรียบได้ดังซานฟรานซิสโกในปัจจุบันที่ค่อนข้างเปิดกว้างต่อคู่รักร่วมเพศ โดยเฉพาะกลุ่มชายรักชาย ถือเป็นเรื่องปกติมากๆ ซึ่งเราสังเกตได้จากบันทึกยุคคลาสสิกของกรีกหลายชิ้นที่บรรยายถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้ชายไว้อย่างน่าชื่นชม เพลโตนักปรัชญากรีกโบราณ สี่ร้อยยี่สิบแปดถึงสามร้อยสี่สิบแปด ปีก่อนคริสตกาล เป็นผู้หนึ่งที่ยกย่องการต่อสู้ร่วมกันของคู่รัก และเห็นว่ากองทัพในอุดมคติ คือกองทัพที่สร้างขึ้นมาจากคู่รักที่รบร่วมกันอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่ คุณเคยรู้จักชาวสปาร์ตันที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบกรีกโบราณที่แข็งแกร่งและโหดที่สุดพวกหนึ่งในโลก คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับกองทัพนักรบชายรักชายกรีกโบราณกันครับ ถ้อยคำบางส่วนจากซิมโพเซียมของเพลโตที่ถูกเขียนขึ้นเมื่อ สามร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นบทสนทนากันระหว่างตัวละคร บอกไว้ว่ากองทัพรักร่วมเพศนั้นย่อมแข็งแกร่งและเอาชนะได้ยาก เพราะแต่ละคนนั้นจะต่อสู้ได้ดีและยอมตายเพื่อปกป้องคู่รักของตน เพลโตบันทึกไว้ว่าไม่มีชายใดที่ขี้ขลาดจนความรักไม่อาจดลใจให้เขากล้าหาญเมื่อเขามีคนรักอยู่ข้างกาย คนที่ขี้ขลาดที่สุดก็อาจจะกลายเป็นวีรบุรุษเหมือนกับผู้กล้าหาญที่สุดก็ได้ ความรักจะเป็นแรงผลักดันให้กับเขา ความคิดของเขานั้นได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วประมาณปี สามร้อยเจ็ดสิบแปด ก่อนคริสตกาล มีกองทหารชั้นสูงที่เรียกว่า The Sacred Band of Thebes หรือสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งธีบส์ ถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยกอร์กิดัส ผู้นำการทหารแห่งธีบส์ ซึ่งประกอบไปด้วยคู่รักชายรักชาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่ หรือ สามร้อย นาย กลายเป็นกองทัพตามอุดมคติของเพลโตที่เกิดขึ้นหลังการเสียชีวิตของเขาไม่นาน และหนึ่งในภารกิจแรกๆของกองทัพนี้ นั่นคือการเคลื่อนพลไปที่แนวหน้าในสงครามธีบส์สปาร์ตา การสร้างกองทัพนี้ขึ้นมานั้นไม่ใช่เพียงการสร้างความฮือฮาน่าสนใจ กองทัพนี้มีบทบาทและร่วมต่อสู้ในหลายศึกจนทำให้ธีบส์นั้นกลายเป็นนครรัฐที่สำคัญและมีอิทธิพล บทบาทแรกๆที่เป็นที่รู้จักกันของ The Sacred Band of Thebes นั้นถูกบันทึกไว้ในปี สามร้อยยี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล โดยไดนาคัสว่ากองทัพ The Sacred Band of Thebes ที่นำโดยนายทหารสองคนที่คาดว่าเป็นคู่รักกันด้วยคือ พิโลพิดัส และอิปามินอนดัส ซึ่งมีส่วนร่วมสำคัญในศึกที่กองทัพธีบส์มีชัยชนะเหนือกองทัพสปาร์ตาที่มีกำลังเหนือกว่า และได้ชื่อว่ามีอำนาจทางการทหารสูงสุดในบรรดานครรัฐกรีก การจะเข้ามาในหน่วย The Sacred Band of Thebes นั้นไม่ได้เข้ากันง่ายๆ กอร์กิดัสจะคัดเลือกคนเข้ามาเป็นสมาชิกในหน่วยด้วยตัวเอง โดยพิจารณาจากประสบการณ์รบและร่างกายที่แข็งแรง ล่ำสัน หน่วยก้านดี ซึ่งคู่รักแต่ละคู่ล้วนเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์รักร่วมเพศตามแบบกรีกโบราณ นั่นก็คือชายผู้ที่แก่กว่าซึ่งเป็นผู้ใหญ่และคู่รักที่ยังเป็นเด็กหนุ่ม จริงๆแล้วคำว่า Sacred ที่อยู่ในชื่อนั้นคาดว่ามีที่มาจากคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าคู่รักเกย์ที่เดินทางมายังสุสานของไอโอลอสเพื่อสาบานรักต่อกัน ซึ่งเฮราคลิสหรือเฮอร์คิวลิสวีรบุรุษในตำนานที่เรารู้จักกัน และไอโอลอสนักบังคับม้าผู้เก่งกาจชายคนรักของเขาซึ่งเป็นหลานของเขาด้วย เหล่านักรบนั้นจะต้องทรหดอดทนและเตรียมพร้อมตลอดเวลาเมื่อพวกเขาถูกเรียกใช้ให้ไปทำศึก เมื่อช่วงเวลาสงบศึกพวกเขามักจะใช้เวลาไปกับการฝึกฝนและการเล่นกีฬาออกกำลังกาย พวกเขาชอบเล่นมวยปล้ำและจัดการแข่งขันกัน อีกทั้งมักจะร้องเล่นเต้นรำทำเพลง พวกเขาเป็นนักรบที่มีความสามารถรอบด้าน และเป็นไปได้ว่าพวกเขาเองที่พัฒนาเทคนิคศาสตร์การขี่ม้าด้วย การฝึกฝนของกองทหารหน่วยนี้นั้นนับว่าเทียบเท่ากับกองกำลังนักรบชั้นยอดของสปาร์ตาเลยก็ว่าได้ กองทัพคู่รักชายรักชายแห่งธีบส์นั้นคงอยู่รอดมาได้ราวสี่ทศวรรษก่อนถูกบดขยี้โดยกองทัพของกษัตริย์ฟีลิปที่สองแห่งมาซิโดเนียเมื่อราวปี สามร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสตกาล ในศึกแห่งคาโรเนีย ซึ่งบันทึกของพลูตาร์ชระบุว่าเป็นเจ้าชายอเล็กซานเดอร์หรือกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชนั่นเองครับ พระโอรสของกษัตริย์ฟีลิปสามารถเอาชนะกองทัพสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งธีบส์ได้เป็นคนแรก ซึ่งในศึกครั้งนั้นกองทัพสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งธีบส์ได้รับโอกาสให้ยอมแพ้ต่อกองทัพมาซิโดเนีย แต่พวกเขาก็เลือกที่จะสู้ตายเคียงข้างกัน ในที่สุดกองทัพชายรักชายสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งธีบส์ทั้งสามร้อยนายก็ถูกสังหารหมดสิ้นครับ